心多憔悴，大步雨滴流水，这命风雨抵不过天公不作美。往事回味，不过是叹几回。日复日望，穿秋水是我愚昧。你爱着谁？心徒留几道伤。我所的美，类似相思断人肠。劳燕分飞，几红颜泪，两处难遗憾，长故人自不忘。
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Title Level Up ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ ผมก็แบบไม่ต้องตกใจกันนะทุกคนว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ผมอ่ะ <laughs> ดู การดูแบบการเล่นเกมแบบแนวย้อนหลังนะก็จะมีภาพอย่างนี้นะ RoV เขาได้อัปเดตเป็นอย่างนี้นะทำให้เราสามารถดูแบบการ เดินเกมของพวกเราได้นะในของย้อนหลังนะ ผมเจอกับฟอเรโนของฝั่งตรงข้ามนะผมเล่นในโหมดธรรมดาทุกคน โอ้มาถึงเขาก็เวทป่าแล้วเหรอ ตอนนั้นผมยังไม่รู้นะว่าเราถูกเวทป่าแล้วทุกคน ก็ขอประทานโทษอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าผมเพิ่งติดสอบนะแล้วผมก็สอบเสร็จแล้วด้วยผมเลยมาอัดคลิปให้ทุกคนดูไง ตอนแรกแบบก็ ตายแล้ว <laughs> เบิร์ดป่าเพราะว่าเป็นการหิวนะดู ไปเรื่อยๆนะทุกคน ไปเรื่อยๆ เอาแล้วเพื่อนผมมาครับจังหวะช็อตนี้แหละที่ผมจะชอบโยนเนี่ยโยนแล้วเดี๋ยวหนึ่งเนี่ยโยน <laughs> เปิดปาก ตายโง่ครับทุกคนไอ้ผมตายโง่อันนี้ผมตายโง่ โอ้ช็อตนี้ผมตายโง่นะทุกคนตอนนี้ผมเกิดแล้วนะผมตอนนี้ ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> กำหมัดละตอนนี้ผมกำหมัดละเล่นกำหมัดละ จะเล่นแบบดีๆแล้วนะ ขอเรื่อยๆนะ นี่หลบ skill หลบ skill เอ้ยหลบ skill ปาไม่โดน ดักไม่หมดอะ <laughs> หลบไม่หมด ยุ้ยปาไม่โดนเลยนะ ตอนนี้ผมก็แบบมาไส้ฟอเรนนะก็เลยแบบ มาดิ มาดิฟอเรนมาดิ กูฆ่าดีๆเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามตายอีกหนึ่งนะ เป็นการดูแบบย้อนหลังนะ นี่ก็เป็นเกมที่ผมเรียนแล้วอัพมาให้ทุกคนดูนะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาเก็บมังกรกันนะ อันนี้คือเอามังกรนี้ก็จะเป็น object นะ object ต้นเกมถือว่าดีมากเลย <coughs> เพราะว่าจะบวก damage ให้เรา 3% เพื่อช่วยในการเคลียร์ creep ได้ว่องไวขึ้นครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์ creep ก่อนเนาะ ตอนนี้ผมเห็นชาวฟอเรนแบบล้าป่าแล้วทุกคนผมเลยยังไม่ได้ ผมเลยต้องฆ่ามัน แล้วทุกคน จอดดูตายนี่จอดดูตาย แต่ไม่ตาย จอดดูตายแต่ไม่ตายแล้วทุกคน ดูแต่ฟ้าของทางอื่นนะทุกคนก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะส่วนแล้วก็ไปเรื่อยๆนะทุกคนเราก็ไปดูคนอื่นกันเถอะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนะ ไว้ตีเขาไม่เข้าแล้วช็อตนั้นอ่ะสูเอสูยิงก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย นี่ผมก็มาแล้วนะเรื่อยๆแล้วนะ ตอนนั้นถูกมันหรอ นาคอนะนาคอน่าจะไปทางเนี้ย เฮ้ยวับใส่ด้วย จากสัตว์ไม่ได้ทุกคนถูกวับใส่ด้วย อันนี้ตายแล้วมาตายแล้วดู นี่เรียบร้อย อันนี้ผมช่วยนะผมช่วยเขา อันนี้ผมว่าจะกลับบ้านนะแต่ว่าป่ามันมาไงผมเลยมาช่วยเขาฟาร์มก่อน ไม่รู้เขาเดินมาทำไม ผมเก็บ passive นะ ผมว่าจะไปคีย์นะทุกคน แต่ว่าผมมาเอาคีย์ป่าก่อน <laughs> คีย์ป่าไม่เอาเอามาเอาเองแล้วกัน มีนกให้ด้วย ว่าผมจะเก็บ คีย์ป่าเสร็จแล้วผมจะเก็บนกต่อนะ ไม่รู้ว่าเขาฟิกมาทำไม ฟิกมาแล้วผมก็ต้องออกแล้วทุกคนเพราะเขาเปิดอันติก่อนนะเราต้องออกก่อนนะเรากลับบ้าน ผมค่ายก็กลับบ้านเหมือนกันนะ เลนบนโคตรเดือดเลยทุกคนดูเดือดมากเดือดมาก ป้อมมือมาแต่งแล้วทุกคนเดือดจริงเดือดจริง โอ้โหโอ้โหรูดจัดรูดใหญ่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  รูดใหญ่ไม่ตายเลย เอายังไงเอายังไง ตอนนี้ผมพยายามที่จะซ่อนฟอร์เรนนะ เพื่อมันไม่ให้แบบ มา อยู่กับบ้านเราต่อเพราะบ้านเราก็ปิ๊บเดียว70แล้ว โดนต่อทีนึงก็ตายแล้ว เลยมาตอนบ้านคืนนะฟอร์เรนฝั่งตรงข้ามเขาก็ไปเก็บคีมนะ แล้วก็ไปตีป้อมนะ อ๋อคิดว่าจะแตกแล้วทุกคนเราก็ตีป้อมชิวๆไปชิวๆไปแล้วกลับมาแล้วอันติว่าวนะทุกคนแต่ผมสนใจตีป้อม แล้วก็อันตินะไม่เสียแข่งแล้วเรียบร้อย ผมก็ไปเก็บนกต่อนะ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมจะว่ากลับบ้านซะหน่อยแต่ว่ามาเก็บนกก่อนดีกว่า <laughs> นกพิ้วเกิน ดูดว่าว นิ้วไวไปหน่อย เอ๊ะผมไปรีเลือดเสร็จแล้วนะ เอายังไงแบบนี้เอายังไง เจ็บแล้วเราเจ็บกันหมดเลยนะ ตอนนี้ผมออกของแล้วนะ เดี๋ยวมาดูของ นี่ ของที่ออกก็จะประมาณนี้นะ ตอนแล้วผมได้นะ ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง กำลังจะได้แหละแต่ว่าถู อิลูเมียรานะแต่ว่าไม่เป็นไร ช็อตนี้ผมพลาดเอง ป้อมล่างแตกนะ คิดว่าจะไปยังไงก็ไม่ทันอยู่ดี ผมเลยคิดว่า จะมา เก็บ คีปแบบสันตินะ แต่มันก็ต้องใจโง่ <laughs> เห็นไหมฟิกอะ <laughs> เห็นอะไรไหมทุกคน ฟิกเปล่าปลาเราก็ว่าว <laughs> เกือบเทแล้วมึงเกือบเทแล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวผมมาแล้วผมมาแล้ว มาทำอะไรเหรอ มาหาเรื่องตายทุกคน ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งแล้วผมก็ตาย เอาดูดแล้วไอ้ช็อตนี้ อันเน็ตไม่ตายนะอันเน็ตรอดอันเน็ตรอด ตอนนี้นาคอสกำลังดักอยู่นะว่าใครจะเข้าพุ่มมาเรียบร้อย ตาย ผมเกิดแล้วนะผมกำลังไปเคลียร์เลนล่าง ปล่อยให้พวกมัน สู้กันไปส่วนผมมาเคลียร์เลนล่างนะ ดู5ตัว เลนกลาง5ตัว ผมเคลียร์เสร็จ ผมก็กดบูทมานะโอ้ ผมจะมาช่วยเพื่อนแล้วผมเห็น คนที่ไม่ยอมกลับบ้าน เรียบร้อยแล้ว เช็คพุ่ม <laughs> แก๊กเช็คพุ่มนะครับช็อตนี้ ผมไปเคลียร์คลิปนะแต่ว่าผมเคลียร์ไม่ทันนะป้อมแตกหาก่อน <laughs> ป้อมมันอ่อนดอยไกล <laughs> ผมเคลียร์ไม่ทันนะช็อตนี้ โอ้ช็อตนี้สวยมากช็อตนี้สวยมาก อันนี้ช็อตนี้ผมพลาดเองนะทุกคนช็อตนี้ผมพลาดเอง เพราะว่าถูกสกัดจากเอ็นเดนะครับ ulti ของมัน อันนี้ผมพลาดเอง ulti วางสวยจัด อีเมลสวยจัด ถ้ายอดฟิลซามาทางนี้ <laughs> เขาไม่ต้องพูดนะว่าเปิดโปรอะ <laughs> เอาแล้วยังไงจะเอายังไง จะเอายังไงรอดไหมไม่รอดนะครับโอ้ตู้ข้างนาน สุดท้ายก็ต้องคุยกับรักมะม่วงอยู่ดี ตอนนี้ผมก็เกิดไปแล้วนะแบบมันเดินกับเพื่อนบ้างนะเดินแบบเกาะกลุ่มกันบ้าง นี่ผมจะไปช่วยเพื่อนนะตอนนี้ เพื่อนตายหาก่อน สปินมานะ นี่สวยจัดช็อตนี้สวยจัด นี่สวยจัดได้คิวเลย อีเมียคือแบบเม็ดส้มปะวะ <laughs> แม่งได้หลายช็อตเลยอีเมีย ตอนฉากนี้ผมก็ไปเคลียร์คีย์กันนะครับทุกคน ก็แบบไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นตรงไหนล่ะก็ไอ้ฝั่งตรงข้าม เหมือนจะไปเอาเหมือนก็จะไปเอาย้อนแล้วแต่เอาไม่ทันนะทุกคน ผม ก็แบบรอดักนะแป๊บนึงรอดักแป๊บเดียว ผมอะไรแบบ ไม่ค่อยแบบรออะไรนาน แต่ตอนนั้นผมไม่รู้นะว่าไอ้ฟอยมันเวทป่าผมนะแต่ว่ามี อีเมียกดอันติดนะผมเลยรู้ แล้วผมก็ดัก <laughs> ไม่ให้มันหนี <laughs> หนีไปก็ตายน่ะ <laughs> เลยออกมา <laughs> เอ้ยไม่น่าเลยมันอะ <laughs> ไม่น่าเลยไม่น่าเลย ดูนะโอ้โห ตายเยอะเลยนะ เอาฝั่งข้ามก็ตาย แอดนี่เกือบตายนะทุกคนดู ไปนิดเดียวเอง ผมเกิดแล้วนะ ผมไปเพิ่มเลือดมานะทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่ามันผมไม่ได้แก้โหวตเนี่ยทุกคน โหวตมาอยู่เนี่ย ผมเห็นแล้วนะแต่ว่าผมไปตามไม่ทัน ผมเลยแบบ มาฟาร์มดีกว่า มาเวทป่า ตอนนี้ผมกำลังจะไปเอา ยุ้ยนะแต่ว่ายุ้ยอยู่ไกลไป แล้วฟอร์เรนกำลังเดินมาหาผมนะ กำลังคิวอยู่ฟอร์เรนกำลังดักผมอยู่ผมรู้ละเขาปาดอกว่าผมรู้ละ เขาเสียฟิกแต่ว่าเขาเจอยอน มาตาลาผมครับ เขาผลักครับอันติเอ้ย คิวเขาผลักครับ คิวสองยอนของเขาผลักนะทำให้ฟอร์เรนไม่สามารถลำต่อได้ ผมก็ลำต่อนะลำแบบต่อเนื่อง แล้วก็ได้นะ แล้วผมก็ออกมานะเพราะผมสู้ไม่ไหวนะ ผมมาฟังมาต่อนะเลยไม่รู้ว่า ฝั่งตรงข้ามเขากำลังเอามังกรอยู่ ผมก็กลับบ้านเลยนะเหลือกับอิเลเมีย กับแก๊กที่กำลังขโมยบัฟเละแล้วก็สำเร็จด้วยนะครับ ส่วนผมนะก็จะไปเคลียร์เลนกลางต่อนะทุกคน ส่วนไบค์ก็ไปฟาร์มต่อนะทุกคน แล้วผมก็เจอกับฟอริโน่นะแต่ว่าผมไม่สู้นะทุกคนมันก็ไม่สู้นะทุกคน แล้วผมติดขื่อนะ แยกทางใครแยกทางมัน นี้ผมไม่ค่อยกล้าเข้าสักเท่าไหร่แล้วทุกคน เนี่ยมันตอกผมเลยทุกคนมันน่ารำคาญ ผมเดินแบบ ไปแค่กี่คลิปแล้วออกไปทุกคน นี่ทุกคนนี่สนใจฉากนี้ สนใจฉากบูกันดีกว่าทุกคน อันนี้ผมไปเพิ่ม ผมไม่คลิปมานะเรื่อยเต็ม ตอนนี้รอคลิปเข้าอย่างเดียวแล้วทุกคนเพื่อตีป้อมนะทุกคน อ้อมแต่นะเมื่อกี้ผมจะเอาไอ้สูตรนะแต่ว่า แหวกยอมมาเอาไปก่อนนะทุกคน ส่วนไบก็ทำอะไรของมันก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> เราก็ไปเคลียร์คลิปให้ เยอะทุกคน เพื่อจะตีป้อมนะแต่ว่าพอเล่นกับยุ้ยมากันไว้ก่อนนะ แต่ว่าผมก็ต้องแอบตีป้อมแบบนึงตีป้อมมัน <laughs> เนียนมาก เมื่อกี้ผมว่าผมจะเอานะ แต่ว่า skill 2ของนาคอสมันบิงออกนะ แล้วฉากนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฟอยต้องเข้า ในเมื่อรู้ว่ามันตายอยู่แล้ว จากนี้ผมก็เดินเล่นต่อยเตะไปนะผมไม่ได้ทำอะไรเดินเตะๆเราชนะอย่างเดียว แล้วก็รอเคลียร์คลิปก็เดินเตะๆเราชนะครับ ปิ้ว แล้วพวกเราก็ชนะไปนะครับ ก็เป็นการดูแบบแนวย้อนหลังนะทุกคน ว่าการเล่นย้อนหลังของผมจะเป็นยังไง นี่คือการฆ่าการคิวแล้วก็ assist นะ ผมได้ ฆ่า8ตาย3 assist 4นะทุกคน ผมมาจะขอประมาณนี้นะ ผมออกดาบตัดเลือดแก่rovfrorentinoคนเดียวนะ ก็สำหรับคลิปนี้ ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยล่ะ กดไลค์แค่ครั้งเดียวด้วยนะ ถ้าชอบและอยากให้คนอื่นดูต่อก็กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย